สวัสดีครับ เจอเซลล์เสมแล้วก็เซลล์บุกกี้ครับที่อึ้งวันไต่นครปฐมนะเซลล์บุกกี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาไปชมนะฮะสุดหล่อของเราอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้หล่อมากๆจริงๆคันนี้ส่งมอบไปแล้วนะบุกกี้
ใช่ส่งมอบไปแล้ว
แต่ว่า เรายังไม่มีโอกาสได้รีวิววันนี้ลูกค้ากลับมาติดอุปกรณ์เพิ่มแล้วก็
ใช่
เราก็เลยพามารีวิวครับ
ค่ะ
คันนี้รถของน้องคิวที่สมุทรปราการนะฮะ
น้องคิวและน้องฝัน
น้องคิวแล้วน้องฝันนะโอเค ก็เป็นตัวไหนครับ
เป็นตัว ZP ค่ะ
เป็น 3.0 เกรด ZP นะฮะเกียร์ธรรมดานะ
ใช่ ค่ะ
ปี 2024 ครับแต่บอกเลยว่าคันนี้แต่งเยอะมากๆอีกหนึ่งคันนะฮะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราไปรีวิวก่อนนะรอบคัน
ภายนอกก่อน
ภายนอกก่อนแล้วเดี๋ยวมีจุดพระเอกของเราด้วยครับคันนี้นะฮะหน้าเดิมนะเปลี่ยนฝาคาร์บอนมอนซ่า
ใช่
F1 นะฮะ ทรง M5 Force นะครับคันนี้ก็ลงเล่มเป็นเทาดำให้
ค่ะ ใช่
ถูกไหมครับเซลบุกี้
ใช่ค่ะ
เป็นสีเทาดำให้นะฮะจดลงเล่มให้นะฮะ ก็หน้าตาหล่ออยู่แล้วนะ แม็กและยางที่ลูกค้าเลือกสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น แม็ก นี่ครับตัว V Series นะฮะงาน D2 นะฮะล้อ
ค่ะ
5 รูถูกไหมบุกี้เป็นล้อขนาด
ใช่ค่ะ
8.5 นิ้วทั้ง 4 วงนะครับ นะฮะ ก็คือคันนี้ไม่ได้ลองอะแดปเตอร์นะแปลงดุมที่ร้านพี่เมนโซล่านะฮะนี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ เราใช้แปรงดุม
ดุมพี่เมนโซล่านะครับ
นี่นะคะ
นะ ก็ยางเป็นโยโกฮาม่า AD 08 255 50 18นะฮะทั้ง 4 เส้นเหมือนกันนะฮะ ก็ ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ fitment ของล้อเนี่ยมันก็จะหุบเข้าไปนิดนึง
อ่าฮะ
นะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเพราะว่าตัวสูงเนี่ยมันจะมีโป่งของเขาอยู่นะฮะ
ของซุ้มล้อ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยมันจะพอดีซุ้มเลยถ้าเป็นตัวสูงมันจะเข้าไปในซุ้มนิดนึงสำหรับล้อ 8.5 นะฮะ
ค่ะ
ทรงของคันนี้ก็ไม่ธรรมดา
ใช
จัดท่รงที่ร้านพี่เม่นโซล่าบ้านแพ้วนครปฐมนะครับ
ค่ะ
ก็ข้างหน้าเนี่ยกดมาที่ 3.5 นิ้ว 3 นิ้วครึ่ง
ค่ะ
ข้างหลังอยู่ที่ 6 นิ้วนะ
ใช่ ก็คือหน้า 3.5 หลัง 6 นิ้ว
ใช่ครับข้างหน้าเนี่ยโช้คเป็น ชุด Queen Series นะฮะปรับ 16 ระดับนะฮะ กล้องเห็นไหม
เห็น เดี๋ยวบุ๊กกี้ให้ดู นี่นะคะ โชว์คู่หน้า
ชุด Queen Series นะครับปรับ 16 ข้างหลังเป็น Piggyback Sub Tank นะครับ
8 ระดับ
ปรับ 8 ระดับนะฮะ ลองดูนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ารถทำมาค่อนข้างเยอะนะ เห็นไหมเอ่ย
เห็นอยู่ค่ะ
เอาต่อเนื่องไปเลยครับ <laughs> มา ต่อเนื่องเลยข้างหลังก็จะมีชุดฝาท้ายคาร์บอนมอนซ่า ด้วยครับลาย F1 นะ
พอเตี้ยมาก ปุกกี้ก็จะลำบาก
มันจะก้มลำบาก <laughs> นะฮะ กันชนท้ายลูกค้าเก็บไว้นะ
ใช่ก็คือไม่ได้ถอดออก
ฮะไม่ถอดนะไม่ถอดนะลูกค้าไม่ได้ถึงกับซิ่งจ๋านะแต่ว่าชอบในแบบที่ตัวเอง
ใช่
อยากได้ถูกไหมเซลบุกี้
ใช่ค่ะ
นะฮะฟิล์มลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มดำนะ
ค่ะ
80% รอบคันแล้วก็บานหน้า60นะข้างในดูหน่อยครับว่าตัว ZP หน้าตาเป็นยังไงนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ ภายใน ZP ก็เบาะหนังนะ มี
ออปชั่นมาครบแล้ว
ครับมี Defi นะ248 ST นะครับ6ตัวด้านฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาก็จะมีวัดบูทนะฮะ บูทแท้นะ60ปอนด์ หน้าดำเข็มส้มนะพร้อมด้วยขาของเม้งซังนะครับนะ
เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนัง นะฮะคูแม็กนะครับ
ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ
ใช่ฝั่งนี้ปรับไฟฟ้านะฮะ6 ทิศทางนะ
ใช่
แนะนำทรงมาแล้วเห็นทรงแล้วนะไปดูพระเอกของคันนี้ดีกว่าครับไปตามเสร็จมา นี่นะครับ พระเอกของคันนี้ก็อยู่ที่ชุดห้องเครื่องนะฮะ ที่ จัดการโดยพี่เม้งซังนะฮะพี่เม้งนะ
ใช่พี่เม้ง
ครับ
ของเรา
ใช่ ก็เดี๋ยวเซลล์เสมเนี่ยจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะเพราะรายละเอียดลึกๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าพี่เม้งเนี่ยจัดอะไรมาบ้าง
เดี๋ยวปุ๊กกี้ขอแทรกนิดนึงนะคะที่จริงอ่ะเราจะต้องชวนพี่เม้งมาแนะนำด้วยแต่ด้วยเนื่องคันนี้เราแต่งเสร็จแล้วรุ่งขึ้นเราส่งมอบลูกค้าเลย
ใช่ครับ ใช่ก็เลยยังไม่ได้รีวิว
ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปกับพี่เม้ง
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็วันนี้เนี่ยลูกค้ากลับมาที่โชว์รูมนะใส่อุปกรณ์เพิ่มเราก็เลย ถือโอกาสรีวิวก่อนนะโดยที่ไม่มีพี่เม้งมานะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแค่คร่าว
อันดับแรกเลยเนี่ยคือต้องเก็บสายไฟนะ
ๆค่ะ
เก็บสายไฟเก็บโล่งเลยนะฮะอุดรูต่างๆแล้วก็ทำสีห้องเครื่องด้วย นะฮะ แบบที่เห็นนะฮะก็จะโล่งๆนะ สำคัญของคันนี้ก็จะเป็นชุดเทอร์โบคู่
ค่ะ
นะฮะ ก็จะมีลูกเดิมอยู่แล้วก็ ลูก F55 นะฮะก็คือลูกบนตรงนี้นะฮะ F55 นะ แล้วก็มีชุดท่ออินเตอร์ไทเทเนียมนะ นี่ครับ ฝั่ง ID นะครับก็ลูกค้าเน้นเป็นสีทอง
ใช่
นะฮะก็เลยให้เราจัดเป็นสีทองนะครับแล้วก็ตัวท่อร่วม ID ตรงนั้นนะฮะ ฝาวาล์วฝาครอบวาล์วนะฮะเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะฮะก็นี่ครับ ชุดท่ออินเตอร์ฝั่งไอเสียนะครับ ตัวนี้ตัวระบบเบรก ABS นะฮะยังเหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชุดหัว fitting นะสายถัก ตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะตัวขายึดเนี่ยเป็น ชุบโครเมียมนะครับผม
แค่ตรงนั้นก็สวยแล้วอะ
ครับผมแล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกนะฮะ ก็เปลี่ยนนะ ฮะหม้อลมเบรกก็เดิมครับแต่เพียงแต่ว่า ไปทำให้มันเงาขึ้นนะฮะ อันนี้คือผมคร่าวๆนะเราไม่ได้ลงลึกนะครับ ก็หม้อน้ำนะฮะจริงๆไม่ใช่หม้อน้ำพรีเมียมนะแต่เป็นหม้อน้ำเดิมที่พี่เม้งเนี่ย
หม้อน้ำเดิม
เอามาบิวให้ใหม่นะฮะเพื่อเพิ่มความสวยงามนะฮะไม่รู้ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะมีนี่ครับกระปุกน้ำมัน power นะ ฮะตัวนี้นะน้ำมัน power ที่มีการเปลี่ยนแล้วก็ตัวนี้ตัวน้ำฉีดน้ำฝนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ถังน้ำมันนะฮะ ก็พี่เม้งน่าจะเรียกว่าถัง A ตัวนี้นะพร้อมตัว regulator นะฮะตัววัดแรงดันน้ำมันนะ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยรายละเอียดยิบย่อยนะผมจะไม่ลงแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดพลาดนะฮะ
เดี๋ยวให้ข้อมูลผิด
ก็ถือว่าเก็บออกมา ในระดับหนึ่งฮะในระดับหนึ่งนะสำหรับคันนี้งบประมาณสำหรับเฉพาะห้องเครื่องเนี่ยผมคาดว่าอยู่ที่ไม่เกิน 200,000 บาทเกือบนะในตัวห้องเครื่องตรงนี้นะที่เห็นเนี่ยนะ
ไม่เกิน 200,000ใช่ค่ะ
ก็รายละเอียดนะถ้ามีโอกาสเนี่ยจะให้พี่เม้ง มาแนะนำอีกทีหนึ่งนะฮะ
ต้องกลับไปที่พี่เม้งอีกทีนึงแหละค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วง run-in อยู่นะฮะ ลูกค้าวิ่งยังไม่ถึง500โลด้วยซ้ำไปนะฮะ run-in เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเก็บจูนเพิ่มนิดหน่อยนะฮะ
ใช่
คันนี้คือลงตัวนะสำหรับคันนี้นะ ก็ได้ทรงสวยๆนะฮะยาง255 50นะทรงหน้า3ครึ่งหลัง6นิ้วนะฮะ บวกกับห้องเครื่องสวยๆนะฮะคันนี้ก็
จบหล่อๆใช่
ขับเล่นก็ได้นะฮะ เอาไว้โชว์ก็ได้นะฮะก็ในระดับหนึ่งนะฮะใครที่ชอบงานแบบนี้เลยนะฮะอยากจบแบบนี้ออกจากโชว์รูมไปเลยนะเราทำให้ไหมครับเซลล์กี้
ก็ได้ ทำให้ค่ะ
คันนี้บอกได้เลยว่าเสร็จเร็วที่สุดของพี่เม้งเลย
ใช
นะฮะเป็นงานด่วนฮะแต่เราไม่แนะนำให้เร่งนะเพราะงานพวกนี้อยากจะให้ค่อยๆมีเวลาทำนะฮะ
่ ไม่แนะนำ เพราะว่ามันเป็นงานที่ชิ้นงานค่อนข้างที่จะละเอียดอะค่ะ
ใช่ครับผม ก็ใครสนใจยีราฟแคะทรงสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ห้องเครื่องสวยๆนะฮะ ติดต่อเซลล์เสมและก็เซลล์บุกี้เข้ามาได้ครับเหมือนเดิมฮะช่องทางก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ลิงก์ LINE ลิงก์เพจนะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเข้ามา โอเคไหมครับเจอกันคลิปหน้าครับมีรถสวยๆอย่างนี้ให้ดูตลอดครับผมบ๊ายบายครับ